โอ้แล้วมา
สวัสดีทุกท่าน เห็นดีป่ะ ตกหลุม เอองูงูงู
ข่อยข่อยกำลังว่าสิเอิ้นเจ้าในทิศนี้คนเดียวเห็นเมียข่อย
ไปไปไป โชคโชค
เออหั่นน่ะ
มันมันมัน
เออโชคโชคเลย
โชคโชคได้ไปได้
เมียข่อยยืนอยู่หม้องกลาง
ไปได้แต่ค่อยสิอยู่นี่ได้ เจ้าอย่ามาอยู่นี่ได้
สร้าง เก่าหั่นนี่
ไปไป
โอ้ยอื่นเขาก็สิได้ยินอยู่ใต้คือ
เห็นอยู่บ่นี่
ได้ยินแล้วมันดังเนาะ
ไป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 
ยืนแนมมึงทางมึงบ่
ไปลงไป
เออ บ่แล้วยืนบ่ได้ม่น เกี่ยวเมาเกี่ยวเขาหั่นนี่
ไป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  เออ
เขาบ่มุดเว้า
เออ
เออ เจ้านำเขาไว้
โอ้ เจอหมานแต่เช้า เจองูหมานมันแต่เช้า ไปไปไปเข้าป่าเข้าดง โอ้ อย่าพึ่งลงอย่าพึ่งลง เดี๋ยวเจ้าสิตก อืม ไปพูดไปอย่างเร็วเลย โอ้ ไปแล้ว แม่หมาน หมานแต่เช้า โชคดีโชคดีมีชัยเอามาทำงานนะครับมื้อนี้ ก็ยังทำงานอยู่ นี่ครับ เดี๋ยว มาแล้วมาแล้วรถกับข้าว โอ้ รถพุ่มพวง มีกระโดดเหมือนไงโอ้มีคนเนื้อได้มีเคียงซักพร้อม
อืม
ก้อยให้ลูกค้าพร้อมบ่นี่
นะครับ
นี่
มันบ่มีข้าวคั่ว <laughs> บ่มีพริกบ่ได้
<laughs> บ่มีบ่
ก็ต้องสั่งอยู่ร้านครับผมเออครับผม
ต้องสั่งอยู่ร้านเนาะ
อันนี้คือมาขาย
โอ้
ให้แม่ที่ละเฮ็ดให้
มีหยังในรับบัดนี้ เออเออ โอ้ขายคู่มือเนาะมาแต่ทางใดนี่
อยู่บ้านที่กุดนี่น่ะ
อยู่กี่กุดเนี่ย
อืม
เลาะเลาะไทยเลาะแต่ในหมู่บ้านเนี่ยแต่ละมื้อ
แล้วว่าเออกับฮอดน้องไห้ก็ตีครับครับ
นี่ครับ
อืม
ตลาดเคลื่อนที่
ไอ้แหละ ไอ้แหละ
จบปลาน้อย
สมปลาน้อยนี่
ไอ้แหละส่งปลาน้อยนี่
นี่บึงนี่
วายไป
ทุ่งฮามอนี่
ชาวบ้านครับ
นี่
เออ
ถุงซาวบาทนี่มกนี่ต้องไปมกซะก่อนนี่
เออ เนาะ
ใส่ใบตอง
มันจังแซ่บนี่มกใส่ใบตองนี่
เออ
ปลาน้อยซาวบาท พอเอา
ไอ้เด้แล้วซื้อปิ้งไก่เดี๋ยวได้จะซื้อหยังเออ
ฮะ นี่แหละ
อืม
ดังไฟมกอันนี้แหละตอนเที่ยงนี่
เออเดี๋ยวเต้
ต้มบังก็ได้บ่ได้ยากหรอกบ่ซื้อบ่ว่า
อืม นี่
คะแนนจะไปไป
ไม่ชื่อไม่ว่าแต่อย่ามาด่าคนขายบ่
บ่เป็นหยัง คนหูจักกัน
เออคนรู้รู้
นี่เด้
นี่ครับโอ้หมากเทา
เออมากระทานสามสิบบาท
แล้วทันล่ะหมากแล้วเท่าไหร่ พี่เนื้อ
บ่ขายเป็นหมากครับเป็นถุงครับ
ไก่บรรทุงบ่
ถุงละสามสิบ
พักเพิกเดี๋ยวเรามีเด้มีเขียงมีพริก
มีทุกอย่าง
ก้อยนี่เนื้อแบบปู้ยเตรียมก้อยผลสี่โค้ง ขนมข้าวต้ม ข้าวคั่วพี่มีฮอดข้าวคั่วเฮ้ยพี่คั่วพี่ พี่มากลิ้นไหมครบเซ็ตขันอยากเอาไปกินไปก้อยนี่
ซอยจุก็ได้
รถอ่าพุ่มพวงรถตลาดเคลื่อนที่ประจำบ้าน อีกุดนะครับ นะทุกเช้าสิเห็นเล่าขี่รถ กายไปกายมา
เอ้ชื่อเลยเจ้าของเราจะเรียนเก็บ โอ้มูลค่าสิ
เบิ่งเนื้อก้อย
ยังก็
เอ้ชื่อให้
เนื้อก้อย
เจนี่วะ
เออให้มูลค่า
เสร็จสับเรียบร้อยขึ้นอยู่เลย
ขนม
กินเลยเนาะ
ขนม
จ้า
เซตีนเนี่ยเซตีนเลยย่างขึ้นเลย
หมูหยอง มีขนมกิน
เสร็จตีน
ย่างขึ้นเลย
สั่งข้อเฮืออะไร
กินขนมปังซะก่อนนะเป็น
สั่งเสร็จตีนขึ้นเลยจ้าเจมันสิ
เป็นพลังก็นะมื้อนี้ซับนี่นะกินขนมปังซะก่อน เอาขนมปังกับปลาส้ม ค่อยกินซ้ำนี่ละค่อย
เดี๋ยวบ้องสิบบาท
สิบบาทเอาเงินให้เจ้าก็เด้อ
เอาเอาเงินให้เขาก่อนเดี๋ยวเด้อไปเอาเงินก่อน
ครับผม
ไปเอาเงินให้เจ้าก่อนเด้อ
ครับ
แล้วมาแล้ว เอาเดี๋ยวเอาขนมปังเพิ่มอีกจักบาทหนึ่ง อีกจักตัวหนึ่ง อืม ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ร่ำรวยร่ำรวย
ครับผมคุยกัน
ถูกหวยทุกงวด
ครับผมรอ
รอรอ
อืม
รอรอมีแบบแซมเลย มาไปละบาทนี่
ครับผม
โอเคเตรียมเดินทางต่อ
ท่านเดยูทูบเบอร์เราซื้อเบิดแล้ว
ฮะ นี่ดิ ไปไปส่งทางเพิ่นซะก่อน ให้จำอายในน้ำไปแล้วครับ อุ้ยเปิดไทยขายของของแท้ อยู่ที่บ้านอิกุดนะครับก็เป็นรถ รถพุ่มพวงนะครับประจำ บ้านสัญลักษณ์ <laughs> อีกยาวๆสัญลักษณ์ แหม่เด็ด
อืม เห็นกูแล้วมันหยุดมันจอดอะนะมันจอดมันถามว่าเฮ็ดหยังกูบอกว่า
เออ
กินกาแฟนี่
ไอ้เต๋า
มกเว้ย
เจ๊เต้าไป
ไอ้ปิ้งมกกินกับกาแฟก่อนเช้าๆ
มันไปนั่งกูสองเทื่อสามเทื่อ ว่าชื่อนี่
ได้กาแฟแล้วมึง
มันบ่
ที่กิน หนาว
เย็นเลยอาบน้ำแล้วหนาวบัดนี้โอ้ย
คืออาบน้ำวะ
โอ้ยมันเคยอาบแต่เช้า
ครบอาบทุกเดือนวะ
ทุกเดือนครับ
อาบทุกเดือน
อืมเดือนหนึ่งเด้
โอ้ขยะร่วงเลย
เดือนหนึ่งอาบทีหนึ่ง
พอรูปรอยเลย
พ่อรูปหล่อ
รอรอเงาะปลารจนาแหล้ว
นี่ รอไม่รอแต่เมียสวยเว้ยมาบ่
อืม
กูจอก หัวลุง
ฮะ
จอกอยู่หัวลุง
ร้านคนไหน
ครับ
เออร้านเอาได้เฮ้ย เอาได้แก้ส่งอาบน้ำสู้สู้อันกินในเลยล่ะ
อืม
ร้านคนไหน
แซ่บเลย
หมูน้ำสิตาย